หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการประกาศแผนปรับโครงสร้างการผลิตสินค้าไทยใหม่ค่ะเพื่อแก้ปัญหาภาคการส่งออกที่มีปัญหาเชิงโครงสร้างโดยเชื่อมั่นนะคะว่าแผนนี้จะทำให้ GDP ของไทยกลับมาฟื้นตัวได้ในอนาคตค่ะ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเปิดเผยนะคะว่าณขณะนี้รัฐบาลกำลังเร่งวางโครงสร้างหรือแพลตฟอร์มการผลิตสินค้าของเศรษฐกิจไทยใหม่หลังจากที่ตัวเลขการส่งออกไทยนั้นยังขยายตัวติดลบอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2558 ค่ะ โดยเดือนมกราคมตัวเลขส่งออกไทยติดลบไปร้อยละ 3.46 ขณะที่เดือนกุมภาพันธ์ติดลบร้อยละ 5.76 และมีแนวโน้มว่าตัวเลขในเดือนมีนาคมก็อาจจะอยู่ในแดนลบต่อไป สำหรับแผนการปรับโครงสร้างในครั้งนี้จะประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลักก็คือการแก้กฎหมายภาษีนิติบุคคลการแก้ไขรายชื่ออุตสาหกรรมที่รัฐบาลจะให้สิทธิภาษีผ่านคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI และการปฏิรูปเศรษฐกิจไทยไปสู่ digital economy โดยในส่วนของภาษีนะคะจะมีการยกเลิกการเก็บภาษีจากผลกำไรที่บริษัทไทยในต่างประเทศส่งกลับสู่บริษัทแม่ ขณะที่การให้สิทธิทางภาษีผ่าน BOI จะเน้นไปในอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นซึ่งเมื่อรวมกับแผนการพัฒนา digital economy ก็เชื่อว่าจะทำให้ GDP ของไทยนั้นสามารถกลับมาขยายตัวที่ระดับร้อยละ 5 ได้ในอนาคตค่ะ
ทั้งหมดมาเนี่ยผมคิดว่านี่คือการ ปูพื้นสร้างพื้นฐานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจริงๆเพื่อฟื้นฟูให้เดินไปได้ในระยะยาวอย่างต่อเนื่องและผมคิดว่า เฉพาะ2เรื่องแรกเนี่ยก็จะพลิกให้เศรษฐกิจกลับมาโตได้เกิน 5% อย่างแน่นอน
หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรยังกล่าวด้วยนะคะว่าขณะนี้เริ่มมีบริษัทต่างชาติที่สนใจแล้วก็ยื่นเรื่องเพื่อขอรับสิทธิ์ทางภาษีผ่านเกณฑ์ใหม่ของ BOI แล้วจำนวนหนึ่งโดยคาดว่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง นอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าจะมีบริษัทขนาดใหญ่ที่เลือกเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่ในไทยไม่ต่ำกว่า 20 รายด้วยกันค่ะ